สัมผัสธรรมชาติให้มีความสุขมากขึ้น คืนสมดุลให้ชีวิตด้วยอ้อมกอดแห่งธรรมชาติ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและการใช้ชีวิตในเมืองที่เร่งรีบหลายครั้งที่เราหลงลืมไปถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัวเสียงแตรรถเสียงพูดคุยจอแจและแสงสีที่สว่างจ้ากลายเป็นฉากหลังของชีวิตประจำวันจนกระทั่งเราอาจไม่ทันสังเกตว่าร่างกายและจิตใจของเรากำลังโหยหาความสงบความเงียบและความงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติ การสัมผัสธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่การไปเที่ยวพักผ่อนในอุทยานแห่งชาติหรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านเท่านั้นแต่เป็นการเปิดรับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสจากโลกธรรมชาติอย่างตั้งใจไม่ว่าจะเป็นการสูดดมกลิ่นดินหลังฝนตกการฟังเสียงนกร้องการมองดูสีเขียวของต้นไม้หรือการสัมผัสความเย็นของสายลมการเชื่อมโยงกับธรรมชาติในรูปแบบต่างๆเหล่านี้มีพลังอย่างน่าอัศจรรย์ในการเยียวยาจิตใจลดความเครียดและเพิ่มพูนความสุขให้กับชีวิตของเรา ธรรมชาติบำบัดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนความสุข ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นที่บอกว่าการอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติทำให้เรามีความสุขมากขึ้น งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมายได้สนับสนุนแนวคิดนี้โดยชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ต่างๆที่ธรรมชาติมีต่อสุขภาพกายและใจของเรา ลดระดับความเครียดการศึกษาพบว่าการใช้เวลาในธรรมชาติสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดเช่นคอร์ติซอล คอร์ติโซลในร่างกายด้วยการได้ยินเสียงธรรมชาติเช่นเสียงน้ำไหลหรือเสียงลมพัดใบไม้สามารถกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทก Parasympathetic Nervous System ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผ่อนคลายและความสงบ เพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เงียบสงบและปราศจากสิ่งรบกวนสามารถช่วยให้จิตใจของเราได้พักผ่อนและฟื้นฟูการสัมผัสธรรมชาติช่วยลดความเหนื่อยล้าทางจิตใจปลดซาเฟอร์ทีก และช่วยให้เรามีสมาธิและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีการศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าการเข้าถึงพื้นที่สีเขียวมีความสัมพันธ์กับอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลที่ต่ำลงธรรมชาติมอบความรู้สึกสงบปลอดภัยและเชื่อมโยงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพจิตที่ดี กระตุ้นความรู้สึกเชิงบวกการได้เห็นความงามของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ที่งดงามดอกไม้ที่บานสะพรั่งหรือสัตว์ป่าที่เคลื่อนไหวอย่างอิสระสามารถกระตุ้นความรู้สึกชื่นชมยินดีและอัศจรรย์ความรู้สึกเชิงบวกเหล่านี้ส่งผลดีต่ออารมณ์โดยรวมและความพึงพอใจในชีวิต ส่งเสริมกิจกรรมทางกายพื้นที่ธรรมชาติมักเอื้อต่อการทำกิจกรรมทางกายเช่นการเดินป่าการวิ่งการปั่นจักรยานหรือการทำสวนการออกกำลังกายกลางแจ้งไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพร่างกายแต่ยังช่วยเพิ่มความสุขและลดความเครียดอีกด้วย เสริมสร้างความเชื่อมโยงทางสังคม การทำกิจกรรมในธรรมชาติร่วมกับผู้อื่นเช่นการเดินป่ากับเพื่อนการปิกนิกกับครอบครัวหรือการทำงานอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อมสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เพิ่มความตระหนักรู้และการอยู่กับปัจจุบัน ธรรมชาติสอนให้เราชื่นชมความงามในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและอยู่กับปัจจุบันขณะการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลการเติบโตของต้นไม้หรือการเคลื่อนไหวของสัตว์ช่วยให้เราฝึกฝนการมีสติและลดความกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต หลากหลายวิธีในการสัมผัสธรรมชาติเพื่อความสุข การเชื่อมโยงกับธรรมชาติไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลเราสามารถนำธรรมชาติเข้ามาใกล้ตัวและสร้างโอกาสในการสัมผัสธรรมชาติในชีวิตประจำวันได้หลากหลายวิธี สร้างพื้นที่สีเขียวในบ้าน การปลูกต้นไม้ในกระถางการจัดสวนขนาดเล็กบนระเบียงหรือการมีดอกไม้สดในบ้านสามารถเพิ่มความสดชื่นและความมีชีวิตชีวาให้กับพื้นที่อยู่อาศัยของเราได้สีเขียวของต้นไม้มีผลในการลดความเครียดและสร้างความรู้สึกสงบ ใช้เวลาในสวนสาธารณะใกล้บ้าน การเดินเล่นออกกำลังกายหรือนั่งพักผ่อนในสวนสาธารณะเป็นวิธีง่ายๆในการสัมผัสธรรมชาติในเมืองการได้สูดอากาศบริสุทธิ์และมองดูต้นไม้ใบหญ้าช่วยให้จิตใจได้ผ่อนคลาย สังเกตธรรมชาติรอบตัว ลองสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นแสงแดดที่ส่องลอดใบไม้เสียงลมพัดหรือการเคลื่อนไหวของแมลงการใส่ใจในสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีโอกาสลองทำกิจกรรมกลางที่เราชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าการปั่นจักรยานการพายเรือคายักหรือการปีนเขาการได้เคลื่อนไหวร่างกายในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ จะช่วยเพิ่มความสุขและความรู้สึกอิสระ นำองค์ประกอบของธรรมชาติเข้ามาในชีวิต การใช้สีโทนธรรมชาติในการตกแต่งบ้าน การใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเช่นน้ำมันหอมระเหย หรือการฟังเสียงธรรมชาติผ่านแอปพลิเคชันก็เป็นวิธีในการนำความรู้สึกของธรรมชาติเข้ามาใกล้ตัว เดินทางไปสัมผัสธรรมชาติที่หลากหลาย หากมีโอกาสลองวางแผนเดินทางไปยังสถานที่ทางธรรมชาติที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ภูเขาทะเลหรือน้ำตกการได้สัมผัสความงามและความหลากหลายของธรรมชาติจะเปิดโลกทัศน์และเติมเต็มจิตใจของเรา ฝึกการหายใจในธรรมชาติ การหาพื้นที่เงียบสงบในธรรมชาติและฝึกการหายใจลึกๆอย่างมีสติช่วยให้เราผ่อนคลายและเชื่อมโยงกับลมหายใจและสภาพแวดล้อมรอบตัว ทำกิจกรรมศิลปะที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ การวาดภาพระบายสีถ่ายภาพหรือเขียนบทกวีเกี่ยวกับธรรมชาติ เป็นวิธีที่สร้างสรรค์ในการเชื่อมโยงกับความงามของธรรมชาติและแสดงออกถึงความรู้สึกของเรา ลดการใช้เทคโนโลยีเมื่ออยู่ในธรรมชาติ เมื่อเราอยู่ในธรรมชาติพยายามลดการใช้โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เพื่อให้เราสามารถดื่มด่ำกับประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสจากธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ อุปสรรคของการสัมผัสธรรมชาติในยุคปัจจุบัน แม้ว่าประโยชน์ของการสัมผัสธรรมชาติจะเป็นที่ประจักษ์แต่ในชีวิตที่เร่งรีบและผูกติดกับเทคโนโลยีในปัจจุบันอาจมีอุปสรรคบางประการที่ทำให้เราห่างเหินจากธรรมชาติ การใช้ชีวิตในเมือง สภาพแวดล้อมในเมืองมักมีพื้นที่สีเขียวน้อยและเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนทางเสียงและภาพ ตารางเวลาที่แน่น ภาระหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตที่เร่งรีบอาจทำให้เราไม่มีเวลาว่างที่จะไปสัมผัสธรรมชาติ การติดเทคโนโลยี การใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ทำให้เราพลาดโอกาสในการเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ความไม่สะดวกสบาย บางคนอาจรู้สึกว่าการออกไปในธรรมชาติมีความไม่สะดวกสบายเช่นกลัวแมลงหรือกังวลเรื่องความปลอดภัย ก้าวข้ามอุปสรรคและคืนสมดุลให้ชีวิต การเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้เริ่มต้นจากการตระหนักถึงความสำคัญของการสัมผัสธรรมชาติและการตั้งใจที่จะสร้างโอกาสในการเชื่อมโยงกับธรรมชาติในชีวิตประจำวันของเรา เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไกลเพียงแค่การเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านหรือการปลูกต้นไม้เล็กๆในกระถางก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี จัดสรรเวลา ลองจัดสรรเวลาในตารางชีวิตของเราสำหรับการทำกิจกรรมในธรรมชาติแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ยังดีกว่าไม่ได้สัมผัสเลย ใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ กำหนดเวลาในการใช้เทคโนโลยีและพยายามวางโทรศัพท์มือถือลงเมื่ออยู่ในธรรมชาติ เตรียมตัวให้พร้อม หากกังวลเรื่องความไม่สะดวกสบายเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นยากันยุงหรือเสื้อผ้าที่เหมาะสม มองหาโอกาส มองหาโอกาสในการสัมผัสธรรมชาติในกิจกรรมต่างๆที่เราทำอยู่แล้วเช่นการเดินหรือปั่นจักรยานไปทำงานแทนการขับรถ บทสรุป ธรรมชาติคือยาบำบัดจิตใจที่ทรงพลัง การสัมผัสธรรมชาติไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมยามว่างแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับสุขภาพกายและใจของเราธรรมชาติมอบความสงบความสุขและความรู้สึกเชื่อมโยงที่เรายากจะพบได้จากที่อื่นการหันกลับไปสู่อ้อมกอดของธรรมชาติเป็นการคืนสมดุลให้กับชีวิตที่เหนื่อยล้าและเป็นการเติมพลังให้กับจิตวิญญาณของเราลองเปิดใจและสร้างโอกาสในการสัมผัสธรรมชาติในชีวิตประจำวันแล้วคุณจะพบว่าความสุขและความสงบนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดเพียงแค่ก้าวเท้าออกจากประตูบ้านแล้วเปิดรับความมหัศจรรย์ของโลกธรรมชาติ